สิบ อันดับตัวละครในจักรวาล The Walking Dead ที่น่าหมั่นไส้ที่สุด เอ่อ ทั้ง สิบ อันดับเนี่ยเป็นเพียงความรู้สึกส่วนตัวเท่านั้น อาจจะไม่ตรงกับความคิดของคุณคุณทั้งหลาย มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับที่ สิบ แอนเดรีย เชื่อได้เลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยหลายคนก็หมั่นไส้เหมือนกันแน่ๆ แอนเดรียเนี่ยเป็นตัวละครที่แลดูแบบอวดเก่งอะ แถมยังห้าวยิงปืนไปโดนแดริลเฉียดหัวไปนิดเดียวเอง พอคิดว่าเป็น walker คือแบบถ้านางดันฟลุกยิงแม่นขึ้นมาเนี่ย แดริลของเราได้ตายไปแล้ว แต่ในตอนท้ายซีซั่นสองเนี่ยเธอก็แอบน่าสงสารเหมือนกันนะ อุตส่าห์ลงไปช่วยแครอล แต่ก็กลับถูกทิ้งไว้คนเดียว สงสารได้ไม่นานหรอก ในซีซั่นที่สามเนี่ย เธอก็ทำเรื่องให้น่าหมั่นไส้เข้าไปอีกอะ คือแบบหลงผู้ว่ามาก หลงจนทิ้งเพื่อนที่ดีอย่างมิชอน เพื่อนเนี่ยพูดอะไรไม่ฟังแล้วอะอันดับที่เก้า มอลลี่ อ่ะ ตัวละครเนี้ยอาจจะมีบางคนนะจำไม่ได้ เพราะว่าเธอเนี่ยไม่ได้จะเด่นอะไรเนาะ มอลลี่เนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกเซเวียที่อยู่สาขาย่อยในฐานดาวเทียมในซีซั่นที่หก สิ่งที่น่าหมั่นไส้ก็คือชอบทำเป็นเจ๋งอ่ะ คือแบบดูดบุหรี่จนจะตายอยู่แล้ว ยังจะมาปากดีว่าตัวเองเนี่ยคือคนตายที่เดินได้ แล้วก็ยังดูดบุหรี่ใส่คนท้องอีก แถมยังมาทำเป็นแบบดูถูกป้าแครอลอะว่าแบบอ่อนแอเป็นแม่สาวน้อย อื้อหือ นึกแล้วยังหมั่นไส้อยู่เลยนะเนี่ย ก็เข้าใจนะว่าแครอลเนี่ยแกล้งทำเป็นอ่อนแออะ แต่คือเราเนี่ยเป็นคนดูใช่ป่ะ เรารู้ว่าป้าเนี่ยโคตรเก่ง มันก็เลยแบบรู้สึกหมั่นไส้เยมอลลี่อ่ะ แบบอยากให้ป้าเชือดไวๆอะไรประมาณนั้นนะ อันดับที่แปด นิโคลัสกับเอเดน อันนี้เนี่ยมาเป็นแพ็คคู่เลย คือไอ้สองตัวเนี้ยทำตัวเหมือนเก่งอ่ะ เหมือนรู้เยอะอ่ะ ทำเป็นพาพวกเกลนเนี่ยไปรับน้อง คือแบบพวกเกลนน่ะอยู่ข้างนอกมาเอาตัวรอดมาตั้งนานอ่ะ แต่พวกคุณเนี่ยอยู่ในรั้ว แต่แค่ออกไปหาเสบียงแล้วก็กลับบ้าน ทำเป็นแบบเบ่งว่าตัวเองเนี่ยเก่งจัดๆ และนางนิโคลัสเนี่ยนะโคตรขี้ขลาด หนีเอาตัวรอดคนเดียว ทำให้โนอาเนี่ยต้องตาย แถมยังแต่งเรื่องหลอกดีแอนนาอีก พูดเอาดีเข้าตัวมากอะ อย่างหมั่นไส้ แค่นี้ไม่พอ ยังจะล่อเกลนออกไปฆ่าอีกอะ โอ๊ย หมั่นไส้จริงๆ อันดับที่เจ็ด กอแมน ตัวละครตัวนี้เนี่ยบางคนอาจจะจำกันไม่ได้นะ เขาคือตำรวจจอมหื่น เป็นพวกคุมโรงพยาบาลในซีซั่นที่ห้า มีบทไม่เยอะมากหรอก แต่ก็น่าหมั่นไส้อะ คืออีตาคนเนี้ยชอบไปลุ่มล่ามน้องเบ็ตตี้แสนน่ารักของเราอะ ทำตัวน่าหมั่นไส้ตลอด อันดับที่หก ดอน เจ๊คนนี้เนี่ยเป็นตำรวจหญิงแล้วก็เป็นหัวหน้าตำรวจ ก็คือแบบคุมโรงพยาบาลเหมือนกอแมนเนี่ยแหละ ที่น่าหมั่นไส้ก็คือแม่งเป็นผู้นำอะไรอะ กลัวลูกน้องแบบลูกน้องจะทำอะไรก็ได้ ทำเหมือนเก่งอะ แล้วก็ช่วยเหลือคนมา แล้วที่ช่วยเนี่ยคือช่วยเฉพาะคนที่อ่อนแอด้วยนะ แล้วก็มาทวงบุญคุณกักเอาไว้อยู่ทำงานในโรงพยาบาล ถ้าใครอยากออกไปเนี่ยต้องทำงานเพื่อใช้หนี้ให้หมดก่อน ดูเหมือนจะมีเจตนาดีนะที่ช่วยคนแต่ก็ไม่ดีอ่ะ และประเด็นสำคัญก็คือนางนะตบหน้าน้องเบธ แถมยังมองว่าเบธเนี่ยอ่อนแอออกไปก็ไม่รอด ที่สำคัญสุดๆก็คือนางทำให้น้องเบธต้องตายอ่ะ แม้ต้นเหตุจะเป็นตัวเบธเองก็เหอะ อันดับที่ห้า คริส จาก Fear The Walking Dead ตัวละครตัวนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องหมั่นไส้เหมือนกัน บางคนอาจจะหมั่นไส้จนยกให้อยู่อันดับต้นๆเลยด้วยซ้ำ แต่ตัวละครคริสแม้จะมีพฤติกรรมที่น่าหมั่นไส้มากๆก็เหอะ แต่เราเนี่ยกลับเข้าใจความรู้สึกและก็มุมมองของตัวละคร คือแบบปัญหาครอบครัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน เราก็เลยยังพอเข้าใจได้ในความแบบงี่เง่าอะไร ความทำตัวที่น่าหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ย ถึงจะมีด้านที่น่าสงสาร แต่ความหมั่นไส้แล้วก็น่ารำคาญเนี่ยมันก็มาเต็มจริงๆอ่ะ ทั้งห้าว อวดเก่ง ไม่ฟังพ่อ ใจร้อน คือทุกความน่ารำคาญอยู่ที่ตัวคนคนนี้หมดอ่ะ <laughs> อันดับที่สี่ อัลฟา เจโรนซ่า จากฝูงแก๊งเสียงกระซิบ สิ่งที่น่าหมั่นไส้ก็คือความอวดเก่งอีกเช่นเคย เจ๊แกเนี่ยคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองเจ๋งมากอะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เก่งอะไรเลย เป็นตัวร้ายที่ไม่น่ากลัวสุดแล้ว พวกมิชอเนี่ยก็กลัวอยู่นั่นแหละ แต่ที่กลัวเนี่ยไม่ได้กลัวเจ๊อัลฟานะ กลัวฝูงวอล์กเกอร์ <laughs> และอีกเรื่องนะที่น่าหมั่นไส้มากๆก็คือการห้ามไม่ให้ลีเดียเนี่ยเรียกแม่ทำร้ายลีเดียทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยก็รักลูก คือไม่เข้าใจว่าทำไปเพื่ออะไร ให้คนอื่นทิ้งลูก เพราะถึงคราวตัวเองเนี่ยก็ไม่กล้าฆ่าลูก โกหกลูกน้องตัวเองอีกว่าฆ่าไปแล้ว คืออะไรเนี่ยเจ๊ ทำเป็นแข็งแกร่งแต่ที่แท้เนี่ยก็อ่อนแอโคตรๆ แล้วก็มาหลงคารมนีแกนเฉย <laughs> อันดับที่สาม ซาชา อ่า อันนี้เนี่ยอาจจะขัดใจหลายๆคนใช่ไหมล่ะ แล้วแบบมาอยู่อันดับต้นๆด้วย จริงๆแล้วเนี่ยซาชาเป็นตัวละครที่เราเห็นแว็บแรกก็รู้สึกแบบชอบเลย คือตอนนั้นเนี่ยเราดู The Walking Dead ซีซั่นหนึ่งแล้วข้ามไปซีซั่นเจ็ดก่อน แล้วก็เห็นนางเนี่ยก็เลยชอบ ทีเนี้ยก็กลับมาดูเรียงตอนเรื่อยๆเหมือนเดิม พอในซีซั่นที่สามตอนที่ซาชาปรากฏตัวเนี่ยดูบุคลิกนิสัยแล้วรู้สึกไม่โอเคอ่ะ นางค่อนข้างเห็นแก่ตัว แต่พอไปๆมาๆเนี่ยก็เฉยๆกับนางแหละ เพราะนิสัยนางเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนที่รักพวกพ้องเสียสละ แต่ทีเนี้ยในซีซั่นที่หก จู่ๆเนี่ยก็ไปชอบจ่าอับเฉย แล้วคือแบบจ่าอับเนี่ยเป็นแฟนกับโรซิต้าไง ซาชาเนี่ยให้จ่าอับไปเลิกกับโรซิต้าก่อนแล้วค่อยมาคบกับตัวเอง คือทำได้ลงเนาะแย่งแฟนเพื่อนอะประเด็นที่หมั่นไส้นางสุดๆก็คือนางทำร้ายจิตใจโรซิต้าของเรานี่แหละ ตอนจ่าอับบอกเรื่องโรซิต้าเนี่ยคือแบบสงสารมากอะจะหมั่นไส้จ่าอับด้วยก็ไม่ได้อะเพราะว่าเป็นตัวละครที่โคตรชอบเลยมีข้อเสียแค่ทำร้ายจิตใจโรซิต้า <laughs> อันดับที่สอง หลวงพ่อเกเบรียล ในช่วงแรกๆเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยมีพฤติกรรมที่น่าหมั่นไส้มากมาย เช่นยุเดียนาให้ไล่พวกริกออกจากอเล็กซานเดรีย ทั้งๆที่พวกริกเนี่ยก็ช่วยตัวเองให้จนมาได้ที่อยู่สบายๆแบบนี้ และไอ้เรื่องปิดประตูเนี่ยพี่แกก็สามารถที่จะปิดประตูได้แบบสับเพร่าได้ตลอดเลยอะ <laughs> และที่น่าหมั่นไส้สุดๆก็คือพี่แกเนี่ยเป็นแฟนโรซิต้า คือแบบโรซิต้าเนี่ยรักพี่แกมากด้วยนะ พอโรซิต้าคบกับหลวงพ่อเนี่ยก็เริ่มอ่อนแอไงไม่รู้อ่ะ อีตาหลวงพ่อเนี่ยก็ไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่ด้วย หลวงพ่อดูแลโรซิต้าให้ดีๆหน่อยสิ และแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าผู้ชนะก็คือ เฮนรี่นั่นเอง เชื่อเลยว่าหลายคนเนี่ยก็คงเทใจมาที่นางเฮนรี่เด็กเปรตเช่นกัน คือแบบตอนเด็กก็น่าหมั่นไส้มากพออยู่แล้วนะ โตมาก็ยังทำตัวน่าหมั่นไส้ต่ออีก คือเป็นตัวนำพาความบรรลัยชัดๆอะ หมั่นไส้ทุกการกระทำมาจริงๆ คิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งจัดดื้อรั้นตลอดแล้วเป็นไงอะทำคนอื่นซวยตายไปด้วย และแทนที่ตัวเองเนี่ยจะได้เห็นผลกระทบก่อนนะ ตัวเองดันตายไปด้วย หมั่นไส้จัดเลย ยังไม่ทันได้เห็น ยังไม่ทันได้รู้สึกผิดกับการกระทำเลยอ่ะ พูดแล้วก็หมั่นไส้จริงๆ เป็นไงกันบ้างกับ สิบ อันดับตัวละครจากจักรวาล The Walking Dead ที่น่าหมั่นไส้ มีจากฝั่งเฟียมาแค่คนเดียวเองอะ <laughs> ทั้งหมดนี้มาจากความรู้สึกของเราล้วนๆนะ ใครหมั่นไส้ตัวไหนที่นอกเหนือจากเราเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลย อยากรู้เหมือนกันว่าพวกคุณจะหมั่นไส้ตัวไหนบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็กดให้กันด้วยนะ อ๋อ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า